โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่องผมนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่โคตรว่างเลยครับ แล้วก็ผมเพิ่งตื่นเลยนะครับ นี่ดูสภาพหน้าโคตรโทรมเลยครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรทำด้วย อยากจะมาอัดคลิปลงนะครับ ไอการอัดคลิปเนี่ยก็คือมาจากที่ว่าผมเนี่ยไปดูช่อง YouTube ช่องหนึ่งมานะครับ เป็นช่องที่ผมชอบมาก ก็หลงรักมันนะครับ แล้วก็ผมก็เลยอยากลองอัดคลิปแล้วก็ตัดต่อ vlog ดูนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็หลังจากคลิปนี้ก็อาจจะมีคลิปอื่นๆนะครับ ในการทำคอนเทนต์ของผมก็จะเอาสเต็ปนะครับ เพราะตอนนี้ผมในมือถือนะครับ ก็คือมือถือแบบกลางๆเลยนะครับ ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นกล้อง GoPro ครับ ผมจะเก็บตังค์ซื้อนะครับ ซึ่งมันก็หลายบาทเลยทีเดียว
หลังจากตรงนี้เป็นอะไรที่ยาวมากก็คือผมบ่นไม่หยุดเลยนะครับ ก็ผมจะตัดไปแล้วกัน
ถ่ายวิดีโอลง YouTube ดูนะครับ ก็ใครที่ผ่านมาเห็นก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปหน้าๆของผมนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย